สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage Special Talking บนกระจาย หายเบื่อ ช่วง Random น่าจะประมาณ 8 นาทีสุดท้าย เบื่อบนข้ามไปเลย โอเค แต่ไม่นานหรอกวันเนี้ยจะเก็บเลเวลเว้ย เก็บเลเวลเว้ย คึกแล้วไงตอนนี้ของได้ของเล่นเล่นใหม่ แต่ตอนเปิดนี่ ถ้ามีอะไรแบบเคลี้ยงแล้วเสียงดังๆนี่เคลี้ยงไปแล้วอะ ไปแป๊บนึง ละลายน้ำแข็งอยู่ โอเคกำแล้ว จัดหูฟังแป๊บ วันนี้บ่นอะไรดีเนี่ยไม่มีอะไรให้บ่นเลย มีอยู่แหละแต่ก็เรื่องเดิมๆอะ เรื่องความรับผิดชอบสอนไปแล้วบอกไปแล้ว ชีวิตใครชีวิตมันแต่เทเนี่ยจัดการกันเองครับ คือแล้ว ไงผมไม่ใช่เจ้าชีวิตคุณ คุณก็ไม่ใช่ลูกน้องผมอะไรเงี้ย เราก็สอนกันไม่ได้หรอกมั้ง สอนได้แต่สั่งไม่ได้ ก็คือ ควรจะคิดได้ด้วยตัวเองครับ Special Stage วันนี้มีอะไร มันเอามาบ่นนี่นะ ด่านปกติหมดไปแล้วเรนเจอร์ใหม่ปิดไปหมดแล้วนี่ ใน Battle Mode ก็พูดไปรอบแล้วครับ แต่ก็ พูดอีกรอบก็ได้ ไปดู skill กันครับ เราไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้น เราไปดูตัวคนเก่งดีกว่า เก่งขั้นเทพมีหรือยัง ดูคลิป random ของผมแล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะ <laughs> รู้สึกหมดเกลี้ยงอ่ะ อันนี้ครับ ใน VS Battle Mode คำนวณ damage ไปแล้วก็คือประมาณ 400 ล้านครับ ตีตายทุกตัวครับ ออก skill คือตายทุกตัวครับ แม้จะติด skill นี้ก็เถอะ รอดอาจจะรอดครับ มันเพิ่ม HP Max นะ ความ เลือด Max อะเลือดเต็มอะ ขยายไปอีก 3 เท่าอะ ถ้าคำนวณคร่าวๆก็ นี่ตีซะเท่าไหร่ ตีซะ15แล้วกันอะ ตีซะ15เดี๋ยวค่อยลดเอานะ 15คูณ4ไป ปกติมันมีอยู่ มันคูณ4หรือคูณ3ดี คูณ3ก็ได้ก็เป็น450ครับ ถ้า skill มันไอ้นี่ติดนะ เลือดไอ้นี่ก็จะมา400กว่า อาจจะรอด เนี่ยประมาณ400กว่า นี่360 ตายหมดอยู่ดีเดาละ skill โหดมาก แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะทำเป็น super master ได้นะครับ ผมมีตัว8ดาวตัวเดียวเองนะกบแดงอะ ทีแรกกะเปิดได้สัก3ทีได้7ดาวสักตัว และเหลืออีก150ไว้เปิด8ดาววันอาทิตย์หากบแดง แต่มันก็ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่ระวังแล้วครับ ก็ได้แต่บ่นไปเจมเจ้าชายเจมจักรพรรดิครับ Emperor จักรพรรดิ จำไว้เลยชื่อนี้ เจอบ่อยครับในเกมเนี่ยไม่ต้องห่วง Emperor Attack 58 เท่าคูณกันเองโว้ย แรงเหมือนกันครับ60คูณ60ก็ประมาณ360 320แล้วกันนะ พี่ชอบคำนวณคร่าวๆนะ เอาตัวเลขเป๊ะๆไปต้องไปทำกันเอง เท่าไหร่ลืมแล้ว360 320อ่ะ300กว่าๆแล้วกัน300ล้านก็ ลูกเล็กเด็กแดงตายเกลี้ยง เนี่ยทีแรกก็ถ้าเหลือหน่อยนึงก็จะเอาไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ควรมีอะครับ ทีมขั้นเทพต้องมีแหละบังคับเลยตัวนี้ ไฟบังคับ นี่ก็หมัดนรกเราดูทีมเดิมแล้ววะเนี่ย หรือว่าใครๆเขาก็มีกัน แหมใครๆเขาก็มี เราก็เกือบไม่มี เปิดไป6 24ตัวได้มาตัวเดียว บางทีมันก็เกินไปนะ รอดู skill ไอ้ตัวเล็กเลยครับไม่รู้เปิดอยู่หน้าไหนเอ่ย เจอแล้วเย้ Lightning Call เรียกสายฟ้า อะไรดีอะ หมัดสายฟ้า ท่าของคากาชิคืออะไรวะ ลืมชื่อไปแล้ว อะไรสายฟ้าท่าอย่างตัดสายฟ้า ตกลงไป Attack 300% เหรอ แล้วดูนั้นทำไมมัน 100% วะหรือว่าเราดูผิด สงสัยจะแก้ครับอาจจะแก้ เพราะจุด stun นี่ตะกี้มันประมาณ3วิกว่าๆครับ อ้าวตีเดี่ยวด้วยเหรอ เฮ้ย Attack ไม่รู้ครับ รู้สึกเขาจะแก้ในส่วนนี้นะ Attack 3 เท่า 73 21 ล้านครับ แล้ว stun 1.5 วิด้วย stun ก็ยืนนิ่งไปเลยอ่ะยืนงงอ่ะ อ้าวไม่ได้ splash เหรอ แต่ตีเร็วครับ ซอยถี่ซอยถี่ปุ๊บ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 เลยแหละ ระยะยืนนี่ไม่รู้ครับต้องรอดู อาจจะมีแค่ skill ครับ ทีแรกเห็นเป็น splash หมู่ครับ แล้วก็โดน splash ทั้งกลุ่ม น่าจะติดชาทั้งกลุ่มครับ แต่ damage จะน้อย อันนี้เหมือนปรับ damage ขึ้น แต่ลดเวลา splash ลง เอ้ย ลดเวลา stun ลง และเห็นไม่ขึ้นว่า splash ด้วย นี่ถ้า ได้เปิดได้ตัวนั้นแล้ว up ไปก่อนในช็อกเลยนะ โอเค เมื่อคืนลงไปหมดแล้ว ได้อะไรไหมไปลุ้นเอา ก็คงอยู่ในภาพปกแล้วครับ วันนี้จะแพ้ไหม เจอกัน เจอกัน เจอกันเลย นี่ฮะ นี่พวกนี้ขึ้นไปด้วย แล้วพอในด่านจะมีไอ้นั่นขึ้นมาอีกรอบมาบอก ตัวคุณเพิ่ม damage สองเท่านะครับ กรุณาปิดหน้าจอนี้ด้วย เสียเวลาจริง มันทำให้เสียจังหวะไง มาถึงบางทีเริ่มเกมแล้วกดลุยเลย แต่นี่มาโผล่อะไรขึ้นทำไมไม่อยากเห็น ไม่ขึ้นเลยเว้ยดีจัง กดโล่ส่งเพื่อน ถล่มมัน ดูหมัดนรกโลโลกันแล้วดิ แร่จะเหลือเยอะครับ เพราะมันมีแต่ตัวเรียกช้าๆเรียกช้ามากด้วย พัดกลับดีกว่าจ้ะ แร่เหลือครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆไง ถล่มมันเลย เอ้ย ดูหมัดโหดเด้ ต่อยมัน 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 ยืนห่างเลยครับ โคตรขี้โกงเลยครับ พูดตรงๆ อัพแล้วครับ โอเค มาดู อีโวกันด้วย ไม่แพ้แล้วนะ ว้า นิดเดียว เอ๊ะ เราไม่ควรจะหวังอะไรมากกว่านี้แล้วมั้ง เหมือนว่าเราจะหวังมาเยอะมากเลยวันนี้ ได้ของเล่นใหม่ก็ดีแล้ว น่าจะดีใจแล้ว แต่ก็รู้แล้วอยากได้เยอะกว่านี้ครับ อีโวครับ ดูของ อีโวกันครับ กาบหอยนี่พยายามไปลงด่านต่ำๆ คือถ้าเหลือขนนกมันก็เหลือ ก็ถ้ามีต้องเรียกว่ามีเวลาเหลือจะลงทุกอย่างครับ พอถึงเวลามันต้องใช้อ่ะ จะได้ทันใช้ ก็ต้องเป็นคนแรกนี่นะที่จะต้องไป เนี่ยมันควรจะเปิดได้ตัวเนี่ย <laughs> จะได้ไม่ต้องเปลืองกบแดง6ดาว ช่วยไม่ได้ ช่วยหน่อยก็ได้ Fast Slow Speed โอเค level up ครับ กินกบ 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 ของหมด ของหมดคลังอะไร ส่วนชาญ ปลาดุกก็รอคิวต่อไปนะ รอต่อไปไม่รู้เมื่อไหร่ ที่ฉันจะเจอเธอ เป็นเดือนหรือเป็นปี เอ๊ะ คืออะไร ผิดเรื่อง กินเข้าไป กบเขียวหมดยังเอ่ย นี่ครับวิธีทำ master ครับดูสิครับ ถ้าไม่มีตัวแบบประเภทเดียวกันนี้ก็กบแดงช่วยได้ครับ ดองมานานเหลือเกิน damage แรงขึ้นหรือเปล่า เลือดเจอขึ้นครับ ก็ ถือว่าจัดหนักให้เรานะไอ้พวกเนี้ย คือมันก็แรงขึ้นจริงๆแหละทุกอย่างจะแรงขึ้นหมด วันนี้ก็ไม่มีบ่นอะไรนะ อวดอย่างเดียว มันต้องเต็มเท่าไหร่วะ พูดว่านี่หยาบไหมเนี่ย 120ไหนวะ เจ้าแมวเข้ามายุ่งตู้เย็นอีก แมวปีนตู้เย็น เคยเห็นไหม หน้าหนาวมันก็ปีนขึ้นไปนอน อุ่นมัน หน้าร้อนมันก็ไปนั่ง ดูวิว โชว์ติดหน้านั้นติดหน้าต่างไงครับ โอเค หมดกัน หมดตัว แถว2นี่ก็เก็บเลเวลครับ ตัวที่เปิดได้ทั้งหมด ปั๊มเลเวลกัน ชาปลาดุก Angel Fish ปลาอะไร ปลาเทวดา เรียกปลาดุกได้ไหม ขอเรียกปลาดุกได้ไหม โอเค ลุยกันครับ อีก2ตา วันนี้คลิปยาวไม่ได้บ่นอะไร อวดอย่างเดียว ย้ำกี่รอบแล้ว เอาไปใช้ได้เลย ทีมนี้จัดเป็นชุดหลักแล้ว อีกสัก 2-3 ชั่วโมงจะเป็น master ให้ได้ครับ 7 ล้านแล้วครับ สเปซ7 ล้านแต่เตชา 7 ล้านพอได้ไหมพอทำกินได้ไหม พอได้มั้ง พอได้แล้ว โอเคครับ อีก2รอบ ไปเร็วๆเลยดีกว่า เรายืดจาดกันมานานแล้ว เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรละ ที่จริงจะทำอะไรอะ ดูทีมให้หนูหน่อยไงวันเนี้ย แต่ตัวใหม่มาวันนี้พอดีครับ ที่แรกกะว่ามาเมื่อวานก็ ทำคลิปซะเมื่อวานซะเปิดสุ่มกัชชา แล้วมาวันนี้ก็จะเป็น ดูทีมให้หนูหน่อยอันนี้ดูทีมก็พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้จะทำแต่คลิปออกเมื่อไหร่ไม่รู้ นะ โอเค กดโล่ส่งเพื่อนครับ ส่งตัวโล่ก่อนด้วย ทีมเนี่ยต้องดูความ ลงตัวอีกรอบครับ แร่เลอร์นี่เหลือเฟือครับ พอไม่มีไอ้พิงโคนี่ไง พิงโคนี่มันจะออกตัวเร็ว มาดูเราถล่มแหลกครับ หมัดนรกโลกันเนี่ย ซอยถี่ไหม มันก็ไม่ช้ามากนะ ยืนห่างขนาดนี้ตีสโลก็ โกงแล้วนะผมว่า โอเคครับสุ่มกัน เปิ๊บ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  ว้าว ไม่ใช่ช้าๆนะเป็นว้าว อือหือ โคตรเจ๋งเลย Level up ก่อนจะจบก็เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยการเล่า ว่าแต่ก่อนกว่าจะมา เยอะขนาดนี้ดู แล้วเยอะขนาดนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะ ก็เป็นช่วงจะเลิกเหมือนกันนะครับ เคยบ่นในคลิปด้วยแหละ ช่วงเปิดกาชาตอนเก่าๆจาก channel เก่าๆอะ channel ที่อันเดิมอะ จะเรียกว่าอันเก่ายังอัพอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ทิ้ง แบบถ้าเปิดไม่ได้ตัวเทพผมจะเลิกเล่นแล้วนะ อารมณ์ประมาณเนี้ย ก็เผอิญได้ตัวดีๆมาครับก็ได้เล่นต่อ ตัวเทพตอนนั้นก็ยังกากแล้วป่านนี้ คือน้องๆอย่างที่ว่าครับพี่ก็แนะนำตลอดทุกรุ่นทุกสมัยเลย คือ ถ้าไม่เชื่อไม่ทำตามไม่ฟังก็ พี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพิ่มไงพี่ช่วยแบบ ในแนวทางของพี่ไปแล้วแล้วน้องไม่ทำตามก็ ถือว่า ไม่เชื่อกันนะคุณไม่เชื่อผม ผมก็ ไม่สามารถให้ความช่วยเหลืออะไรได้ นอกเหนือจากนี้ได้แล้ว แต่ถ้าคุณเชื่อผมก็ดีเราก็จะแนะนำเรื่องอื่นกันเพิ่มให้ ชิลขึ้นเยอะเลย ก็คือจะเปิดกระชาก จะไปกระชากรอช่วงที่มัน double chance แบบตอนนี้ มันอาจจะโกหกก็ได้อะว่า double chance หรือเราอาจจะแค่ดวงไม่ดีก็ได้เราจนเปิดไม่ได้ตัวดี อย่างวันเนี้ยก็ดวงไม่ดีหงุดหงิดโคตรเลย แต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มโอกาสครับ ถ้าคุณไปเปิดนอก rate และได้ตัวกาก อย่ามาบ่นครับคุณพลาดเองคุณทนไม่ไหวเอง แล้วเปิดเก็บให้ครบ150ครับ5บวก1ได้เท่าไหร่30เปิดได้5ครั้งเปิดอันนี้ได้5ตัว แต่เปิดเทีย150คุณได้บวก6ครับคุณได้แถมมาอีก1ตัวครับ แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าเปิดทีละตัวแล้วมันได้ดีกว่า ก็เสร็จของคุณ แต่ที่แนะนำก็คืออันนี้ ถึงวันนี้ที่เห็นมันจะ ผิดหวังก็เถอะ แต่คุณก็ได้เพิ่มมาอีก1ตัวนะ1ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวเทพก็ได้ อาจจะไม่เทพก็ได้ แต่อย่างน้อยโอกาสเพิ่มขึ้นอีก1ครั้งก็ยังดีกว่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นอดทนครับ อาจจะเปิดเดือนละครั้งเนี่ยช่วง double chance เนี่ย ก็ลุ้นให้มันได้ตัวดีๆครับช่วงนั้น ถ้าคุณไม่เก็บเลยไม่สะสมเลยได้มาทีละ30กดทิ้งกดทิ้ง กดได้ตัวกากได้ตัวกากได้ตัวกากตลอดไม่เคยรอมานี้เลย ก็ ช่วยไม่ได้ ไม่ช่วยด้วย บอกไปแล้ว โอเคครับเรื่องหน้าหมันไส้ก็ประมาณนี้ จะโกรธก็ได้นะจะไม่ชอบใจก็ได้แต่คือแนะนำแล้วไง เราแนะนำทางเลือกที่แบบเราทำมาตรงนี้แล้วมันคุ้ม ส่วนจะเปิดได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงครับนั่นไงว่าแล้วไอ้หอยกาบเอ้ย โอ้โห อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันนะครับ ขาดต้องเยอะนะ4อันใครจะไปเปิดได้ทีเดียว4อัน ดรอปอยู่ด่านเดียวด้วยครับไม่ได้แล้วล่ะวันนี้ โอ้โห ขออภัยครับ ขอโทษด้วยจริงๆ เหตุสุดวิสัยครับ ผมก็รู้นะ ผมก็พยายามดองให้เยอะที่สุด เมื่อกี้ก็คิดอยู่ว่า เมื่อกี้มัน6ดาวขึ้น7ดาวเว้ย มันก็เลยใช้ไอเทมเลเวลต่ำๆ พอมัน7ดาวขึ้น8ดาวมันน่าจะใช้ไอเทม ระดับ4ดาวขึ้นไป ไอหอยกาบนี่เราน่าจะรอด เราน่าจะไม่ต้องใช้ พลาดแล้วครับ ขอโทษด้วย แต่ยังไงก็มีให้ใช้แน่นอน อาจจะไม่ได้เป็นคลิปคนแรก คลิปในวันแรก แต่คนที่ add friend ไว้ได้ตัวไปใช้แน่นอนครับ คงพรุ่งนี้ไม่ก็มาเลยน่ะ ขายต้อง4อัน drop ยากจะตายไอ้ของที่อยากได้เนี่ย โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ ใครมีไม่ครบ อดทนได้อดทนนะครับ ตัวคิดว่าตัวเทพจริงอยากได้ทันทีก็เปิดไปก็ได้ แล้วแต่ ไม่ห้ามอะไร ถ้าเป็นพี่นะ พี่จะรอถึงเดือนหน้าอีก <laughs> สายฟรีต้องอดทนครับ โอเคครับ สวัสดีครับลุ้นในช่วง Random ในหลังจากนี้นะครับ ใครยังไม่ได้เปิดแล้วเพชรครบก็150ก็จัดการไปเลยก็ได้ ให้คนที่ดวงดีๆเปิดให้ก็ได้ ให้ผู้มีพระคุณเปิดให้ก็ได้ โอเคครับ สวัสดีครับตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ จะให้ดูอันดับกัน แถมครับ แถมสักตา